สวัสดีครับผมก็ Colaz ตาร์ครับผมก็จะมาเออถ่าย Nerf War นะฮะเออ อี พี ที่เจ็ดซอมบี้ผมฆ่ามันแล้วก็ไม่มีอะไร คือครั้งนี้ผมจะแย่งชิงปืนกัน ครั้งนี้จะแย่งชิงปืนโอ้ยโอ้ยเข้าหัว แย่งชิงปืนในการแย่งชิงปืนกลว่าใครจะได้ไปใช้นะ เพราะนั้นเราห้อยตรงไหน เออวางไว้กลางแดด
มันยิงสกัดแล้วมาเอาได้ขี้โกง
ไม่ไม่ใครชนะไง กดเหมือนเดิมใคร โดนสามนัดก่อนคนนั้นแพ้
เอาจริงเหรอ
จริง สามนัดหรือห้านัดดี
สามมันตาย
สามก็ได้สามสามสามสองหนึ่งเริ่มได้ โอ้ยโอ้ย เอ้ย แป๊บอย่าเพิ่งยิงสิ
เอาลูกกระสุนนะมา
อ่าดูดิพี่หมดแล้วเว้ย
เอ้ยไม่โดนเลย
เอียง
แป๊บไปขโมยปืนมา
อย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
กูจะฆ่าว่าง
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนมาด้วยสองอัน
Reload reload ลองพี่เอง
แต่ห้ามบุกมาถึงฐานนะห้ามบุกมาแย่งลูกกัน
โอเคพร้อมแล้ว
ทำไมลูกมันยาวจังวะ
เอาเผยยิง อ้าเข้ากระโหลก โอ้ย
ขอใช้นันหนึ่ง
แตกแต้มโดน
พี่โดนหนึ่งละ
แล้วก็มึง
โอ้
เออ หนึ่ง
โอ้แย่แล้ว
ไม่โดน
แล้วกี้กระสุนเข้าปากบ้างไหม
เข้าสีเขียว
โอเค
ไม่ได้เข้า
แป๊กเหรอแป๊กโอ๊ย
เฮ้ย
สอง
สองแล้วเลือกสองตามก็สองได้ไหม
โอเค
นัดสุดท้ายปิดชีพ
เอามานี่
แป๊บแป๊บแป๊บระวังรีบรีบหลบก่อน เตรียมตัวสู้ ไม่โดน
ไม่เดิน เอ้า
เอ้ เอ้ใครเป็นผู้ชนะครับตอนนี้ ก็คือตอนนี้นะมาดูกันว่าใครเป็นผู้ชนะน้องเอโดนไปทั้งหมดกี่นัดครับ
สามครับ
น้องสแตมโดนไปทั้งหมดกี่นัดครับ
สองค่ะ
เมื่อผมโดนไปทั้งหมดสองนัดนะ
เจ๊ยะ